วันนี้ 8 มกราคมครับเป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ก็มีการโพสต์ภาพนะ แล้วก็มีการถวายพระพรกันเนืองแน่นนะครับ
ค่ะ
เนี่ยนี่คือภาพที่มีการโพสต์แล้วก็มีการแชร์กันเยอะมากนะครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะครับ วันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม
ค่ะ
นะ แล้วสำนักพระราชวังก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรครับ
ยังสามารถร่วมลงนามถวายพระพรได้จนถึงวันที่ 9 มกราคมนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์หน่วยงานราชการในพระองค์ค่ะ www.royaloffice.th นะคะ
และวันนี้ก็มี เจ้าหน้าที่รัฐนะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเดินทางไปถวายแจกันดอกไม้และลงนามถวายพระพรนะครับ อย่างต่อเนื่องฮะวันนี้ที่วังสุโขทัยอันนี้มท.1รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูล นะภริยา แล้วก็มี คุณทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย รวมไปถึงข้าราชการนะฮะนำโดยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์นะครับ